สวัสดีครับ หมวดดีใครอ่ะ อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมอีกทีสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับรายการ สักอย่าง ดุ กติกาของเราก็คือเดี๋ยวเราก็จะจับคู่เอ่อโอน้อยออกกันใครเจอใครเสร็จแล้ว เราก็จะมีวางสิบแก้ว เราเราไม่ได้วางเรียงนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกคู่หนึ่งแข่งอีกคู่หนึ่งก็จะมาจัดวางให้อ่าจะได้ไม่เหมือนกันจะได้ไม่รู้ไง
จัดวางให้
อาม ครับคราวนี้เราก็มาถึงคู่ชิงชนะเลิศแล้วนะฮะจะเป็นชิกับไอเฮียโอ๊ตนะฮะ ก็คราวนี้ก็เราจะเปลี่ยนกติการอบชิงนิดนึงมีทั้งหมดสิบแก้วเหมือนเดิมใครโยนลงก่อนห้าครั้งชนะไปเลยแล้วผู้แพ้เลขที่เหลือก็ต้องกินให้หมดงั้นเรามาดูคู่ชิงกัน เอ้ย
เยอะไง
แขนกูอะยังน้ำหนักเดิมอยู่ไง
เอ้ย
แขนยังน้ำหนักเดิมครับแขนเดิม เลขสามเลขสาม
โอ้โห
เต็งเต็งคำหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เหมือนอ้วกเลย
เอ้ยน้องกู น้องกู
ได้ไงวะเลขสิบ
อืมดูเพื่อนสิเพื่อนต่างน้อยเอาอีกเออ
เฮ้ยโอ้โห
เออ
มีหมูหวานไหม อุ้ย
โก้ เอาแล้วไอชิ จัดไปขิงดอง นี่อะไรที่ไม่ได้กินก็กินไป
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ไม่มีดวงเลย โอ้ยโยน
เอ้ ย
ไม่โยนแบบนั้นลงก็เกินไป
หมดแล้วหมดแล้ว
แรงหมดเลย เฮ้ย
เอาแล้ว
เลขอะไร
อ๋อ แกง อืม
แกกินแรงมาก
เฮ้ยไล่ตามมาแล้วนักยิงปืน
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง เออจริงเค็มจริง
อันนี้หนอน เฮ้ย สามสองครับสามสอง
ไอ้เหี้ยเค็มชิบหาย
เค็มจริง
อืมที่ตั้งเยอะตั้งแยะ
ใครมันตั้งไว้
ไอ้พวกคนแพ้มันคิดว่าไม่ใช่คนแข่งเลย
เออ
อ่อนมาก
โดนทุกอันอะยกเว้นน้ำ โอ้
เข้าไปแล้วนะ
ยอย่าลง
จะเปลี่ยนขอเปลี่ยนใหม่นิดนึง
เข้าเข้าไปจะสุดแล้วนะจะสุดแล้วนะ
ชิสู้สู้ชิสู้สู้คุณเป็นพี่ที่ดีมากเลย โอ้
โอ้ย
ยสามเท่าสามเท่า
หกหกหก
เต็มคำไปเต็มคำไป อามอ
อร่อย
ร่อย
เกินไปนะนะมันไม่ลงหรอกไอ้เหี้ย
โอ้ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ลงแล้ว
ติดเหลี่ยมไปเลยวัดใจกันไปเลย ติดเหลี่ยมไปเลย โอ้ยสวัสดีครับ
เล่นเกม
ยังไม่เคยกินนี่หว่า เฮ้ยชี้ มันต้องข้าวเยอะหน่อยดิวะ ข้าวหมดแล้วข้าวหมดแล้ว
เขาก็เลยเออเข้าหมดแล้วเอาพวกมึงกินหมดแล้ว
เป็นหมู
แต่หมูอร่อย
ลอยลอย
บอกเยี่ยจัดเลยกูบอกเลย
ไม่อร่อยอ่ะเท่าไหร่แล้วครับสกอร์เท่าไหร่แล้ว
สี่ประตูต่อสามครับแมตช์พอยต์
โอ้ยเหี้ยกาโดนแล้ว
กดดันกดดันกดดัน กินที่เหลือหมด กินที่เหลือหมด
โอ้ย
หน้าสั่นกันไปเลยทีเดียว
ไอ้เหี้ยโดนของได้เข้ามาลง
ไอ้
แมตช์พอยต์ของทั้งคู่นะฮะโอ้
จริงจริง
ชิง โอ๊ตโอ๊ตเอาหน่อยโอ๊ต
ต่อให้เนี่ย
อืมใจเย็น ก็วันนี้เราได้ผู้ชนะยอดแย่กันไปแล้วนะฮะขอปรบมือให้กับชิติพัฒน์นะฮะ
แขนกูอะยังน้ำหนักเดิมอยู่ไง อุ้ย โอ้ยเหี้ยกาโดนแล้ว
แขนกูอะ
และบทเอ้ยอย่าเรียกบทลงโทษเรียกว่ารางวัลสำหรับผู้ชนะ
ใช่
กินอันที่หนึ่งก่อนเคลียร์อันที่หนึ่งให้เสร็จก่อน
อ่าได้ได้ได้
เมื่อกี้คุณโดนอันที่หนึ่ง
เอ๊ะ
คุณอย่ามือแข็ง
ไม่ได้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 นี้ก่อนขอนี้ก่อน แบบให้แบ่งแบ่งเพื่อนนะครับ
ใช่
ไอ้โอ๊คโอ้กิน
เฮ้ยเยอะ เยี่ยแบบว่าเยี่ยมาก
นี่คนแฉ
กินนะ
เออ
อืม
เอาแล้วกินแล้ว
เบาๆเยี่ยมากเลย อ่ะอันต่อไป ตามไป อุ้ย เอาข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรนะข้าวเหนียวเยอะ
จริงเหรอ อร่อย
หวานไปอ่ะ
โอเคครับตามด้วยเมนูเส้น หวานตัดเค็ม และสุดท้ายเมนูทีเด็ดน้ำจากท่อ
สุด มันดิ่ง
รสชาติมันไม่แย่แต่
กินน้ำตาม
จุก มัน กลับบ้านนอน
เมื่อกี้เราให้รางวัลกับผู้ชนะแล้วแต่อยู่ดีๆครับ
ได้
เรามีเกมพิเศษกันเฉยเลยเกมพิเศษของเรานี้ก็คือว่า เราจะแข่งกันแค่รอบเดียวเท่านั้น
ได้โอกาสคนละรอบ
ได้โอกาสคนละรอบเท่านั้น สมมุติเลยรอบเดียวนี้ ผมลง มึงลง
อืม
โอ๊ตลงแต่ชี้ไม่ลง ชี้ต้องกินคนเดียวหมดแก้วทั้งสามแก้ว
ใช่
ที่ลงไปหมดแก้วนะหมดแก้ว
แก้ว
งั้นไปดูโฆษณาต่อนี่งั้นไปดูเลยไป ใครเริ่มก่อน
เฮ้ยเสนออันนี้
เออ
เสนอคนคนคนเสนอก่อน
คนเสนอเอาก่อนเลยคนเสนอเอาก่อนเลย
รอดไอ้เหี้ย
วางไว้วางไว้แล้วแหละจะได้จะได้รู้ไง
โอเคเดี๋ยวค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์เยอะนะ
เอาก่อนเลย
วางไว้วางไว้วางไว้
ค่อยเคลียร์เยอะว่าเลขอะไร
กูก็ไม่น่าทำ
อ่าแล้วก็เป็นคนนะคน
มีคนกินแล้วมีคนกินเพื่อนแล้ว โอ้ยเฮ้ยเอ้ยกระเด้งอีก
ไม่ใช่คนเดียวเลยอะอะไรคิดสามคนเลย
เฮ้ยเฮ้ยมาดูอ๋อนี่ตกลงก่อนแก้วเดียวสามคนพิมพ์พิมพ์ไป
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ มันมันจะคิดคนละแก้วไง
เออ
เอาให้ลงดิเพื่อน ไอออฟไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เรื่องอะไร เด็กสิบเด็กสิบ โอ้โหเหี้ย เอาวันนี้ก็ขอ
เฮ้ย นี่วันนี้แล้ววันนี้แล้วช่วงนี้ก็กินเออ
อ้าวตัดแบ่งคนละคำ
มึงกินก่อนเลยมึงกินก่อนเลยกูเพิ่งกินเมื่อกี้อิ่มอยู่
ตัวคำก็หมดแล้วเนี่ย
อืม ตกแรง
เหี้ยนี่เหี้ยมากเลยกูจำได้
อันนี้รออะไรนะรออะไร
กะปิ
หมดเลย
ยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเลย
ผมแค่ก็บอกว่า
ข้างบนมึงโปรใส่แก้วนะกินต่อละ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดิ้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 งให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ทาง Facebook YouTube แล้วก็ Instagram ขึ้นตรงนี้แล้วก็วันนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ